ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบทีมลงประตูนรกใหม่นะครับ ซึ่งใช้ตัวละครแค่ระดับ เอส อาร์ เท่านั้นนะครับ ที่เป็นตัว damage หลักที่เหลือเป็น support หมดเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะใช้ทีมไหนนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้นี่ คุโระนะฮะ เห็นว่าคุโระเนี่ยเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ ที่ไปได้ไปได้เยอะเหมือนกันนะ อย่างงูจริงเงี้ย ตัวเนี้ยก็เป็นตัวแบกได้นะครับ stack ประมาณนี้ มีตมะประมาณนี้นะครับ อ่า ห้าพันนะครับ มีตมะนางรำกับฮาริกิร้อยนะครับ ประมาณ แต่นี่คีไม่ร้อยนะ คีเท่าไหร่ เก้าสิบแปด นะครับ เกือบร้อย เกือบร้อย แต่ก็พอใช้ได้นะครับ เดี๋ยวจะไปเล่นคู่กับชูเทน ชูเทน เอส พี นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวลดเลือด น้องและน้องจะตีแรงขึ้น นะฮะ ป่ะ เดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง จะรอดไหม เดี๋ยวมาดูกัน โอเค ส่วนทีมที่ผมใช้เนี่ย ก็เอาแบบง่ายๆเลยนะครับ ใช้น้องตัวเดียว กับ Onmyoji จะเป็น อ่า คางุยะ คางุระ คางุระนะครับ น่าจะใช้เป็นคางุระดีกว่า อ่า ทีมนะฮะ จริงๆผมอยากได้เป็นไอ้นี่มากกว่า ตัวนี้ ใช้เป็นตัวง่ายๆนะครับ นี่ละกัน กับน้อง ตัวไฟเป็นตัวนั้นนะฮะ ก็คือใส่นกฟ้าไว้ เพราะว่าชูเทนเนี่ยจะได้ ใช้ skill ได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตัวอื่นๆไม่ต้องเป็น ไม่ต้องเป็นตัวนี้ก็ได้นะ ใช้เป็นตัวละครธรรมดาอย่างพวกเนี้ย อย่างเงี้ย เนี่ย อย่างนี้ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกัน อ่ะ จัดให้ดูสวยๆนิดนึง เอาไว้ข้างหน้า อ่า แบบนี้นะครับ สามตัวหลัก ลองดูว่าจะรอดไหม นะครับ ดู เดี๋ยวดูว่ามันจะขาดขาดเกินเกินอะไรอีกไหมนะครับ ไป ปรับอันนี้เป็น skill สาม แล้วก็เลือกที่น้องไว้ นะ อ่า มันจะเป็นประมาณนี้ นะฮะ อ่า เห็นปะ มันจะไหล ถ้าหากว่าตีตายปุ๊บเนี่ย พอเริ่มรอบต่อไปปุ๊บน้องจะไปเจือนก่อนทีนึง ถ้ามีมอนตายน้องจะเจือนได้อีกทีนึงนะครับ เรื่อยๆ เห็นปะ แต่ว่า damage มันจะลดลงนะครับ เห็นปะ มันก็เลย ทำให้น้องเนี่ย ตีเบาลง แต่ว่าปัญหาไม่ใช่ตรงนั้น นะครับ ปัญหาคือมันจะรีรอบใหม่ทุกครั้งที่ ที่น้องตีไม่ตาย อ่า พอ พอมันตีไม่ตายปุ๊บ มันก็จะจบรอบไป แล้วจูเทนก็มาเร่งใหม่ damage ก็มาสตาร์ทใหม่อีกทีหนึ่งในรอบในรอบถัดไป ก็จะแรงเหมือนเดิม เห็นปะ มันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวดูว่ามันจะไปสุดที่ด่านไหนนะครับ เนี่ยมิตามะแบบง่ายๆ ไม่ได้ยากมาก ไม่ใช่ crit damage ด้วยนะครับ ชูเทนก็เป็นมิตามะแบบ นก แมวกวักอะไรเงี้ย นกฟ้าก็ได้ ชูเทนใส่นกฟ้าได้ยิ่งดีครับ อ่า แมวกวักก็ได้ แต่ที่ผมเอาเอาน้องมาเนี่ย คือต้องการจะเอามิตามะนกฟ้า เวลาชูเทนมันรีปุ๊บอะมันจะได้มีไฟใช้เห็นปะเพราะว่าตัวตัวละครหลักที่เล่นอะมีแค่สองตัว กลัวมันจะรีไฟไม่ทันนะครับ หรือไม่เอานกฟ้าใส่ให้ตัวพวกดารุมะก็ได้นะครับ เอามาแค่สองตัวคือจูเทนกับคุโระที่เหลือใส่เป็น พวกนี้ก็ได้นะครับ จะใส่นกฟ้ามาตัวหนึ่งนะ อ่าดูดิ โอ้โหห้าสิบแล้วอะแค่นี้ก็ห้าสิบแล้วอะ แต่จริงๆเอาถึงแค่ห้าสิบก็ก็เล่นได้แล้วนะ ไม่จำเป็นต้องแบบ ไปถึงขนาดนั้น อ่าดูเห็นไหม ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ เล่นแค่สองตัวสองตัวนี้ <laughs> ทีมนรกนะครับ เออ ทีมเด็กนรก <laughs> ไปลงประตูนรก อืม จะรอดไหมเนี่ย โอเค เห็นปะยังไงก็ยังไงก็ชนะ <laughs> มันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าขอให้ชูเทนเป็น speed สูงๆหน่อย บวกสักแปดสิบเก้าสิบขึ้นไปกำลังดี นะฮะ อ่า แล้วก็ใส่เป็นนกฟ้าอะไรเงี้ย แค่นี้ก็เล่นได้แล้วสองตัว ที่เหลือแบบเอาเป็นมิตามะก็ได้ ถ้าชูเทนเป็นนกฟ้านะ อ่า ชูเทนนกฟ้า speed นะครับ แค่นี้ เล่นได้เลยนะครับ สองตัวที่เหลือเป็นอะไรก็ได้ ดูอ่านห้าสิบหกแล้วนะฮะ damage ถล่มทลายมาก นี่นี่ยังไม่รวมเอาตัวสำรองมานะ เราสามารถใส่พวกทามาโมะใส่ตัวไฟตัวอื่นลงมาได้ เผื่อ save ทีมอะไรเงี้ย แต่ผมไม่ save ผมมั่นใจว่ามันเล่นได้ อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ อ่า ประมาณนี้ ตูม โอ้โห ดู damage หมื่นหก ฮิตแล้วหมื่นหกไม่ตายก็บ้าแล้ว แล้วแบบเลือดมันน้อยขนาดเนี้ย คือมันตีแบบสี่ครั้งเลยนะเนี่ย หกสิบแล้วอะ <laughs> อย่างชอบเลยอะครับ ทีมนี้ ดู <laughs> มันแรงนะเนี่ยทุกคน ถ้าผมใส่สองคุโรจะเป็นยังไง จริงๆคุโรเดียวก็ก็เก็บหมดแล้วนะ อือหือ ดู damage นะฮะ damage มันอาจจะไม่แรงมาก แต่ผลของมิตามะ อ่านางลำมันยังเป็น fix damage อยู่เรื่อยๆ เพราะงั้นเนี่ยต่อให้บอส damage เลือดเยอะกว่าตัวอื่นขนาดไหนเนี่ย มันก็โดนนางลำได้อยู่ดีนะครับ นางลำก็แรง ที่จะเก็บบอสได้ มัน damage เป็นหมื่นเลยหมื่นสองเห็นปะ ของตัวผมเนี่ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บเนี่ยมันที่มันตายเนี่ยมันไม่ได้ตายเพราะอะไรนะเนี่ยเห็นปะ damage สีขาวหมื่นสองอันนี้คือของผลของนางลำแต่ damage ของมันแค่เจ็ดร้อยเองนะครับพอปัดเรื่อยๆอะ damage เจ็ดร้อยเองนะ อืมเนี่ยแต่พอรีใหม่ปุ๊บ damage หมื่นหก นะครับ เหลือเก้าพันแล้วเห็นปะ ต่อไปเหลือห้าพันแปด นาน damage ลดลงเรื่อยๆจนกว่ามันจะตีจบครับ อ่าเหลือสามพัน เหลือสองพัน เหลือหนึ่งพัน ชั้นเจ็ดสิบแล้ว เหลือเจ็ดร้อย เนี่ยเหลือจะเหลือเจ็ดร้อยแล้วครับแล้วก็ตีไม่ตาย แล้วก็รีใหม่ จบ เล่นแค่สองตัวนะครับ ชูเทนใส่นกฟ้า speed แปดสิบเก้าสิบขึ้นไป ส่วน อาคุโรก็ประมาณนี้ นะครับ ชั้นเจ็ดสิบ เห็นไหม ง่ายๆเลยเนาะ easy นะครับใครยังไม่ใครไม่มีทีมจะเล่นแบบผมไม่มีอีบาผมไม่มีโม เอส พี อะไรอย่างเงี้ย ทีมนี้เลยนะฮะ อาเปิดมิตามาให้ดูนิดนึง อ่าจำเป็นต้องมีนกฟ้าตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าจะเผื่อจูเทียนจะได้แบบกดเร่งอะไรอย่างงี้ไงเนาะตอนนี้ผมใส่เป็นแมวกวักผมขี้เกียจเปลี่ยนนะครับก็เลยใส่ตัวตัวไฟไปแทนเนาะ ก็เปลี่ยนเป็นนกฟ้าก็ได้นกฟ้าแล้วก็ speed บวกสักประมาณ แปดสิบเก้าสิบ ขึ้นไปก็โอเคละนะครับ แล้วก็น้องคุโรอีกทีหนึ่งก็ประมาณนี้ นะครับ กลางๆไม่แรงมาก damage น้อยกว่านี้ก็ก็เล่นได้นะครับเพราะว่าหลักๆแล้ว damage มันเกินอยู่แล้วนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ทีมใหม่นะฮะลองเล่นกันดูนะครับใครที่หาทีมไม่เจอเนาะหาทีมไม่ได้อ่ะลองดูนะครับสำหรับคลิปวันนี้ไปแล้ว ไว้เจอกันบ๊ายบาย